ส่วนตัวก็มองว่าถ้าจะลงมาจริงๆก็ไม่ควรจะหลุดโซนบริเวณนี้นะครับนะอันนี้ก็คือโซนรับที่สำคัญนะครับ1742 1722 ตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็ต้องให้หนักฝั่งลงเนาะและอย่างมันนับเลข2ค้างมากกว่าก็คือฝั่งลงคงได้เปรียบนะครับ RSI ก็ oversold ด้วยคราวนี้สิ่งที่มันจะผิดพลาดนะครับในคนที่เล่นฝั่งลงจะผิดพลาดต่อเมื่อไหร่ครับ1ไม่ต้อง1ครับ2เงื่อนไขครับ2เงื่อนไขที่จะผิดก็คือ ราคาปิดสูงเกินเลข0ตรงนี้นะครับแล้วก็ RSI กับ overbought นั่นแหละครับตัวนี้แสดงว่าฝั่งลงผิดแล้วนะครับ1825นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ RSI overbought อันนี้คือความเสี่ยง ของ คนที่จะเล่น short ใน week ที่จะถึงวันที่ 19ถึง23นะครับก็คือมองลงครับ นะห้ามปิดเกิน 1825 RSI ห้าม overbought ไม่เข้า2เงื่อนไขนี้มองลงทุกๆกรณีนะครับ ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์ครับเกิดอะไรขึ้นมาบ้างกับทองคำครับสัปดาห์ก่อนครับจบไปที่ภาพตรงนี้นะเราบอกทุกคนเอาไว้ว่าฝั่งลงคงได้เปรียบนะครับการที่จะพลิกทางในฝั่งลงครับมี2เงื่อนไขที่ต้องเกิดขึ้นนะครับก็คืออันดับแรก RSI ต้อง overbought ครับอันดับ2ครับราคาต้องปิดสูงเกินหมายเลข0ตรงนี้1825นะปรากฏว่า RSI เนี่ย overbought จริงนะครับแต่ว่าราคานะครับขึ้นไปได้ไม่ถึง1825ไปได้แค่1823ตรงนี้แล้วก็ไหลลงมานะครับลงมาค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับเอาละคราวนี้สัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่26ถึง30ธันวาคมคำถามก็คือตอนนี้ฝั่งลงนับหมายเลข2ค้างเอาไว้ฝั่งขึ้นก็นับหมายเลข2ค้างเอาไว้นะครับสัปดาห์นี้ยังคงมุมมองฝั่งลงอยู่ไหมนะครับหรือมีการเปลี่ยนมุมมองแล้วนะครับแล้วก็ ด้านไหนได้เปรียบกว่ากันนะครับแล้วจุดเปลี่ยนความคิดหรือจุดที่จะเปลี่ยนทิศทางเช่นมองลงแนวไหนถึงจะเรียกว่ามองผิดมองขึ้นแนวไหนถึงเรียกว่ามองผิดสัปดาห์หน้าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับทุกๆคนที่เปิดพอร์ตเข้ามานะครับสามารถดาวน์โหลดตัว indicator ตัวนี้ไปใช้ได้ฟรีทุกๆคนนะครับรวมทั้งเข้าฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับนะว่าสัปดาห์หน้าทองคำในมุมของตัวเวฟไฟโบตัวนี้มีมุมมองยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับสำหรับคนที่เปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตก็สามารถดูจนจบคลิปนี้แล้วก็เปิดพอร์ตเข้ามาเพื่อใช้งานได้เลยนะครับสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคนอาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ